อย่างนั้นค่ะ
ลงมาอ่าครับผม
อ่า
หน้าชิดชิดไปอ่า โอเค หนึ่งสอง รูปครับ
เจ้าสาวถือดอกไม้แล้วยืนยืนชิดข้างเจ้าบ่าวอะ ยืนชิดก้มลงมาก้มลงนิดนึงไม่ต้องย่อตัวค่ะยืนยืนตัวตรงธรรมดา อ่า เจ้าบ่าวยิ้มค่ะเจ้าสาวยิ้ม
หนึ่งสอง ยิ้มนะครับเจ้าบ่าวยิ้มฟันเลยครับหนึ่งสอง เอ
อืม ไม่ได้ยิ้มเห็นฟัน สวย
อ่าเจ้าสาวนั่ง
อยากเขานั่งมั่ง ขอนั่งมั่ง
ลาวะมีเมื่อยด้วย
ถือวางไว้กับตรงนี้ค่ะ
เจ้าบ่าวมีข้าง
เจ้าบ่าวยืนฝั่งนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยืนเลยค่ะ
อ่าปล่อยอย่างนั้นแหละ เจ้าบ่าวจับไว้
เจ้าบ่าว
สองข้างเลยครับ
จับแขนเจ้าสาวสองข้างเลยค่ะจับไว้
อ่าครับผมอ่าอ่าใช่
เลยจับ
มือติดกัน
ทำแขนไว้
มือชิดกันครับ
โอเค
เอามือชิดกันไว้อย่างนี้ค่ะ
มือชิดชิดกัน
นิ้วค่ะนิ้ว
นิ้วชิดกัน
โอเค
อ่า
หนึ่งสอง เจ้าสาวเงยหน้านิดนึงครับ รูปครับ
วันนี้ทำไมเพื่อนชอบบอกว่ายิ้มแย่ๆเวลายิ้มแล้วมันยิ้มแย่
ยิ้มแย่ๆเจ้าบ่าวยืนพิงเจ้าสาวกอดอกได้เลยค่ะ
ไม่ได้ยิ้มเหมือนนางงามเหรอ
ยืนอ่า
ๆอืม
อย่างนั้นค่ะอ่ะ
<laughs> อันนี้อัดวิดีโอไปลง YouTube ปะเนี่ย
เจ้าสาวทำเป็นมองขึ้นไปข้างบนอ่าครับผม เจ้าบ่าวมองลงมาข้างล่างครับมองอ่าม องกล้องหรือมอง
มองเจ้าสาวค่ะมองหน้าเจ้าสาวค่ะ
มองเจ้าสาวครับ หนึ่งสอง รูปครับ อ่า
เสื้อ
จะต่อยกันแหละ
เสื้อ เสื้อเสื้อเอาเสื้อเจ้าบ่าวไว้ข้างในนิดนึงค่ะเสื้อเสื้อข้างในนะคะ
โอ้
เพื่อนเพื่อนเข้าทับ
ทับนิดนึงเข้าทับ
สองข้างดิเออ
สองข้างเลยค่ะ อ่าโอเค อ่ะเปลี่ยนฉากนะคะ
ให้เจ้าบ่าวอยู่ข้างหลังแล้วก็ จับแล้วมองหน้า
ข้างหน้าชิด
อย่างนี้อ่าครับผม
ค่ะอ่ะ
อ่าครับ หนึ่งสอง รูปครับ
ตักเปลี่ยนฉากไหมเป็นฉากนี้ด้วยค่ะ ออกมายืนตรงนี้ค่ะ
เป็นหมดแล้ว
ลองสเต็ปหันหามุมของเราก่อน
เป็นไงบ้างครับเจ้าสาว
อ้วนมาก แขนใหญ่ที่สุด
เจ้าบ่าวล่ะ นิ่งนิ่งโอ้โห
เบิดคำบท
โอ้ ยังไม่มี YouTube ของตุ๊กเลยนี่หว่า ไอ้ไม่ใช่ YouTube Facebook เราใช้ของทีป หืม
มีเรื่องสักอย่าง
เดี๋ยวไปคุยๆของมึงก็ได้ทีปเดี๋ยวคงเจอตุ๊กอ่ะ โอ้
อืม
ม่านประเพณี
อืม
นี่นิดเดียวก็พอ
เหนื่อยมาก
นี่มันกำลังพยายามซ้อนเก๊กอยู่
อืมยาว
อันนี้
ก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง
โว้ว
ทำอยู่ โอเค
ตอนพับฉากก็ต้องถ่ายก็ได้นะอายเขา
อ๋อไม่เป็นไรครับผมจะถ่ายหนังหน้าไอ้สองตัวเนี้ยครับ เอาไปแท็กประจามประดามหยำเหยียดมัน
นะมันต้อง
นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่าเขาถ่ายรูปกันแบบนี้
เอ้าไม่ไม่เคยรู้เหรอ่ะ
ไม่เคย
มันไฟมันใกล้ไปไหม
ก็มีมึงเป็นคนเดียวที่เป็นเพื่อนกูแล้วแต่งงานอ่ะ
ที่มีกระจกอะไรเล็กๆก็มี
เข้าใจไหม
เล็ก
กูก็ไม่เคยมีเพื่อนที่แต่งงานไง
โอเค
เข้าใจไหม
ครับลูกพี่ครับ
ๆหนูจะได้เก๊กท่าตัวเองก่อน
เออ
ถ้าเดี๋ยวนี้มันก็จะซ่อนไม่ได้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 
โอ้โห ซ่อนอะไรวะ นี่ไงก็ฉากฉากอยู่ตรงนี้หน้ากระจกก็อยู่ตรงนี้
จบก็อยู่ตรงเนี้ย
เออ
เออ
ก็มองเห็นอยู่
ไม่เวลามันจะเห็นมันจะมีมุมแบบอ้วนกับมุมไม่อ้วนเว้ยแกมันต้องหามุมของตัวเองก่อน
โอ้ คนบ้าอะไรมองซ้ายอ้วนมองขวาผอม
เดี๋ยวทัดออกมาก็ผอมแล้วครับ
เดี๋ยวทัดออกมาป๊อกเลย
อ๋อโอเค นี่เหรอพี่
เนี่ยปิ๊งเลย
มันอยู่ที่การรีทัช
ปิ๊งเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเจ้าสาวยืนฝั่งนู้นค่ะเจ้าบ่าวมายืนฝั่งนี้ค่ะ
เออนี่นี่นี่เขาหันคือเขาพอดี
อะไรวะอ๋อมันจะดูกระจก
อ๋อจะดูตัวเองว่า
มุมไหนนี่
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะดูตัวเองในกระจกเนี่ยค่ะ
มองไม่เห็น
ตรงกลางนิดนึงครับ
ขยับตรงกลางนิดนึงค่ะเดินหน้ามานิดนึงค่ะ
โอเค
อะไรก็อย่าบังกัน
โอเค
โอ้
อ่าโอเคครับ
มองไม่เห็นเหมือนเดิม
ไปยืนฝั่งนู้นต่อเหมือนเดิมดีกว่า เป็นคนเบื้องหลัง หลังจริงๆ
ขนาด
มาหาเจ้าสาวพร้อมกันนะ เจ้าบ่าวเอียงตัวนิดนึงก้มหน้าลงไปค่ะซบที่ไหล่
ลงลงผมคิดยังไงครับ
เจ้าบ่าวมือล้วงกระเป๋าไว้ค่ะข้างนึงค่ะ โอเค
อ่า อ่า
เจ้าบ่าวยืนดีๆนะหลักตรงๆนะ
ยังไงครับ
อย่าเอียงนะ
แขนแขนลองบิดลองบิดบิดแขนเงี้ยฮะ ลองบิดบิดเงี้ยแล้วมันมันจะ
มันจะเล็กลง
อ่ามันจะเล็กลง
โอ้
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง ผู้ชายไม่ชอบแขนเล็ก
ผมก็ปิดแล้ว
โอเคยืนปกติได้ไหมฮะ
ไม่ต้องย่อค่ะไม่ต้องย่อแล้วก็ก้มซบลงไป
แล้วก็ก้มก้มก้มลงมา อ่า
อ่า
โอเค
เดี๋ยวดูก่อนยิ้มท่าไหนนี่
อืม
อื้อหือ มีเวอร์ชั่นด้วยยิ้ม
โอเค หนึ่งสอง รูปครับ โอเค
เจ้าบ่าวถือดอกไม้ อ่ะอีกมือหนึ่งโอบเอวค่ะโอบเอวเลย อ่าเจ้าสาวโอบค่ะถือดอกไม้ด้วยกันเลยค่ะ ชิดกันเลยนะคะหน้าชิดกันเลยค่ะ
ยังไงครับ
ตัวเองก็ถือเลยถือเลยเดี๋ยวเขากำลังจัดท่าเขาแขนเล็กอยู่เดี๋ยวสิ
อ่า
แล้วอย่างนี้ได้
ทุกฉากบอกแล้ว
อย่างนี้ ภาพเวลาตรงมาไม่สวย
อ่า เจ้าบ่าวยื่นหน้าออกมานิดนึงค่ะ
อ่าครับผมหนึ่งสอง
อ่ายิ้มค่ะ
โอเค
เจ้าสาวถือดอกไม้ไว้ข้างหลังค่ะเจ้าบ่าวโอบเอวค่ะ เจ้าบ่าวโอบเอวเลยค่ะหน้าชิดกันเลยค่ะกอดเอวค่ะ หน้าชิดกันเลยค่ะ
อ่า
ฮะ
จมูกชนกันก็ได้ครับ
จมูกชนกันเลยค่ะ
อ่าหนึ่งสอง รูปครับ
อีกรูปหนึ่งค่ะชนไว้ก่อนค่ะติดหน้าชิดกันเลย
หนึ่งสอง โอเค อ่า เดี๋ยวเจ้าเจ้าสาวเจ้าสาวยืนยืนตรงนี้แล้วก็ถือดอกไม้ไว้อย่างนี้
ชิดหรืออะไร จับบ่าเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวมือล้วงกระเป๋าเลยค่ะสองข้างเลย อ่ะมือล้วงกระเป๋า
อย่างนี้ครับ ผมมายืนไหน
อ่ะยืนเท่ๆค่ะเท่
ยืนเอียงเอียง
บิดตัวนิดนึง
ยืนยังไปด้านนี้หรือด้านนี้
แล้วแต่ค่ะหันหน้าออกหันหน้าเข้าชิดเจ้าสาวเลยค่ะ
อ่าด้านชิดเข้าอีกนิดนึง อ่าโอเคโอเคครับ
โอเค อ่า
อ่าหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสอง เจ้าบ่าวมองเจ้าสาวครับ
เดี๋ยวนี้อึ๊ด
อ่าหนึ่งไอ้ครับหนึ่งสอง
อะไรวะ
จะมองในกระจกเลยเนี่ยถ้าถ่ายอ่ะ
โอ้
ไป
รูปใหม่ น่าจะลอย
เจ้าบ่าวยืนด้านหลังเจ้าสาวครับ อ่าโอบโอบเอวมา อ่าครับ เจ้าสาวต้องตรงๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไหลจะห่อ
เจ้าสาวยืนตรง ยาลายหอยืน
ต้องยืนตรง
เขาจะทำให้มีนี่ไงจะทำให้มีไข่
จะโชว์ไข่ปลาร้าจะได้ดูว่า
ปลาร้า
ปลาร้า
จะได้ดูผอม
ใช่เกาหลี
เดี๋ยวเขายัดให้ก็ได้ตุ๊กเดี๋ยว
ๆยืดยืดคอนิดนึงอ่ะ
ต้องต้องยืดคอ
ยืดคอมันจะอ่า
อ่าเห็นไหมไข่ปลาร้าขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหม
ตรงนี้มันจะหายไป โอเค หนึ่งสอง รูปครับ ดอกไม้ สีแดง
อ่าจบ